ตอนนี้เราจะพาขึ้นไปชมที่เขื่อนกันนะคะ และนี่คือรอบๆนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ที่เราสามารถมานั่งกินอาหารในตอนเย็นได้ค่ะ
เราพากันขึ้นมาบนสันเขื่อนแล้วนะคะ แล้วก็โชคดีที่มาเดือนกุมภาพันธ์เป็น
ตอนนี้เราก็มาถึงเขื่อนศรีแล้วนะคะ นี่คือบ้านพักของเรานะคะ จะพาไปดูข้างในนะคะ โอ้สวยงามมากเลย จะมีทั้งหมดสามห้องนะคะ นี่
และนี่นะคะอ้นก็พาทุกคนขึ้นมาสันเขื่อนของเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ ที่กาญจนบุรีของการไฟฟ้าค่ะ และเนี่ยมันก็โชคดีมากเลย เรามาในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักพอดี เขาก็จะจัดดอกไม้สวยๆมาให้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้เช็คอินกันนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนสันเขื่อนนะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆรอบๆนะคะ อากาศก็เย็นสบาย มากๆเลยนะคะ แล้วก็เออเป็นบรรยากาศที่แบบ เหมาะแก่การมาพักผ่อนกันนะคะ คนก็ไม่เยอะมาก อากาศก็ชิลๆนะคะ นะคะ ก็จะเห็นน้ำเลยค่ะ เห็นน้ำของเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ และด้านนู้นนะคะ ก็จะเห็น เอ่ออากาศยามเย็นนะคะ ของเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ บรรยากาศเนี่ยก็คือดีดีเลยแหละ คนไม่เยอะมากแล้วเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลย บรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่เขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรี ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ แล้วก็คือสายน้ำจากภูเขา ที่กำลังจะแบบตกดิน บรรยากาศสวยงามสุดๆเลยอะค่ะ แล้วก็เขาก็เปิดไฟด้วยนะคะ ให้เราได้ให้เราได้ถ่ายรูป และนี่คือจุด ติดตั้งกล้องถ่ายรูปเลยสันเขื่อนตรงนี้เลย เราได้วิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่เขื่อนศรีนครินทร์กาญจนบุรีค่ะ สุดยอดมากๆเลย